เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวประจำท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะได้รับแจ้งนะคะว่ามีการลักทรัพย์บนเครื่องบินเกิดขึ้น
ครับ
จากปลายทางมาสู่สนามบินสุวรรณภูมิพอมีการแจ้งดังนั้นเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมเลยนะคะเพื่อตามหาตัวคนร้ายและปรากฏว่าสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ค่ะเป็นชาวจีน2คน
ครับ
ตอนแรกปฏิเสธ
อืม
แต่จำนนด้วยหลักฐานมัดแน่นดิ้นไม่หลุดนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้โดยตำรวจท่องเที่ยวท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะรับแจ้งจากสายการบินแอร์มาเก๊าบอกว่ามีเหตุลักทรัพย์บนอากาศยานก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ทางสุวรรณภูมินะคะให้เตรียมช่วยเหลือหน่อยดำเนินคดีจับกุมผู้ก่อเหตุค่ะพอทางด้านเครื่องบินมาถึงสุวรรณภูมิคุณผู้ชมคะปรากฏว่ามีผู้เสียหายเป็นชาวจีนเหมือนกันอายุ 45 ปีเขาก็บอกกับตำรวจของไทยนะคะว่าเขาเนี่ยเดินทางมาจากเที่ยวบินดังกล่าวแล้วมีคนเห็นว่ามีชาวจีนใส่แว่นไปแอบค้นกระเป๋าเป้ของเขาและเงินเขาหายทรัพย์สินเขาหายคิดเป็นเงินไทยมูลค่า 30,000 บาทนะคะซึ่งพอตำรวจได้เบาะแสคุณผู้ชมมีการไปตรวจสอบผู้ต้องสงสัยก็คือชื่อว่านายหานอายุ 54 ปีและนายหวังอายุ 46 ปีสัญชาติจีนค่ะตอนตำรวจเรียกมาตรวจสอบนี่มาแล้วคุณผู้ชมคะท่าทางลุกลี้ลุกลนดูมีพิรุธนะคะทีนี้นายหวังเห็นว่าเจ้าหน้าที่เริ่มสงสัยก็เลยนำเงินไทยเนี่ย 30,000 บาทใส่ไว้ในถุงพลาสติกค่ะแล้วพยายามโยนทิ้งลงบนพื้นเครื่องบินแล้วบอกเจ้าหน้าที่ว่าขอไม่ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกจากนั้นนะคะไม่แจ้งไม่ได้ค่ะตำรวจไทยทราบแล้วค่ะสุวรรณภูมิเตรียมจับกุมแล้วหลักฐานพยานต่างๆมัดแน่นนะคะคุณผู้ชมท้ายที่สุดจำนนด้วยหลักฐานค่ะนอกจากนั้นยังมีหญิงชาวจีนอายุ
ครับ
29 ปีอีกหนึ่งคนได้แจ้งกับตำรวจท่องเที่ยวบอกว่าเดินทางมากับเที่ยวบินนี้เช่นเดียวกันเมื่อไปถึงโรงแรมที่พักปรากฏว่ากระเป๋าของเธอค่ะถูกเปิดค้นและเธอเองมีเงินสดมูลค่า 50,000 บาทเนี่ยพกติดตัวมาด้วยแต่มันหายไปค่ะเลยอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะตรวจสอบเพิ่มเติมหน่อยว่าสรุปชายชาวจีน2คนก็คือนายหานกับนายหวังก่อเหตุกับผู้โดยสารกี่คน
ครับ
แล้วได้ทรัพย์สินไปทั้งหมดเท่าไหร่กันแน่นะคะคุณผู้ชมทีนี้จากการสอบปากคำเบื้องต้นค่ะปรากฏว่า ทั้งคู่จำนวนด้วยหลักฐานก็ต้องรับสารภาพคุณผู้ชมในชั้นจับกุมทั้งสองเองยังให้การปฏิเสธนะคะแต่แค่จำนวนด้วยหลักฐานย้ำด้วยทีนี้จากการตรวจสอบประวัติค่ะปรากฏว่ามีรายชื่อของกลุ่มบุคคลที่พฤติกรรมสุ่มเสี่ยงจะก่อเหตุลักทรัพย์บนเครื่องบินอยู่ในบัญชีเฝ้าระวังต้องติดตามพฤติกรรมเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็เลยนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายเนี่ยไปดำเนินคดีต่อไปนะคะ